มันมีหลายไซส์
ดูแกะดูแกะดู
เราเราก็จะให้ใส่ มันก็ ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเอาเอาเอา เอาเลยเอาเลย เออ
ท้าวไซ
คือเอา
ท้าวไซคำเลาะ
เราก็ไม่รู้ว่ามันขนาดไหนเนาะ
หน้าตาอ้ออจะพาเลาะไป เที่ยวชม ในที่ต่างๆมาเด้ออีนางโปรดมาไวๆท้าวไซ ไปชมของดี ท้าวไซจะพาไปชมของดีเพื่อนพ้องน้องพี่โปรดมาไวๆ
คุณ สุริยะเดชเนาะเสียหลอยปะเสียหลอย เสียหลอยเอ้ยอัน ผมมาบ้านภูเพกพอดีน้องชายของหิ่งห้อยน้อยนี่ นี่ชื่อสมปองเพิ่นกะ
ครับ
ไอ้กลับมาอยู่บ้านเพื่อมาสร้างฐานะหลังจากที่ไปทำงานโน่นนี่แล้วก็เฮ็ดให้แต่เขาเพิ่นมีอาชีพปั้นเตา นี่ผมก็เลยเห็นลูกสาวเพิ่นนี่ซึ่งพูดภาษาปากปากกากยอเนาะพูดได้พูดไทยได้ต่อไปจะให้เรียนภาษาอังกฤษเรียนหลายๆเรียนภาษา
ค่ะ
ก็เลย ผัดเสื้อผ้ามาผัด กำลังเหมาะเนาะกับกับชาชาเนาะชาชาเนาะ
ค่ะ
ชาชาแล้วก็วาววาวแต่ว่าวาววาวเนี่ยผัดบ่มีอันเสื้อเด็กผู้ชายมีแต่ผู้หญิงก็เลยอ่ะมอบให้ทีนี้มันคนผัด
<chuckles>
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ไม่มากก็เลย เอออ่ะถือถือถือดูกล้องได้
สวัสดีครับ ดูกล้องเลย
เอออ่ะอ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เออโอเค
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยโอเค
ขอบคุณเสี่ยหลอยมากที่ เห็นความสำคัญของ ผู้ที่กำลังก่อร่างสร้างตัวบ้านนี่ก็เพิ่งสร้างนะ เพิ่งสร้างหาเงินมาทั้งชีวิตก็มาลงใส่บ้านนี้กว่าจะได้ขายเตาขายอย่างเนาะมันก็ต้องเริ่มต้นใหม่นะครับค่อยสู้กันไปเนาะ เออเอาถ้าต่อไปถ้าอันนั้นก็ค้าขายโตขึ้นมาก็เดี๋ยวจะให้ฝากไปอยู่กับเจเราไปค้าขายไปขายอยู่บิ๊กซีแหละมันจะได้ค้าขายเป็นนะเออเรียนหนังสือก็เรียนเก่งนะแต่ว่าเรียนอย่างเดียวไม่ทำงานมันก็บ่มีประโยชน์เนาะนะตั้งใจเรียนนะเออเออจะได้เก่งๆนะเออ
อ่าดูเสื้อผ้ามาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับดูกล้องกล้องเออนะคร
เออเออขอบคุณขอบคุณเจหลอยขอบคุณขอบคุณคัรับ
บ
มานำท้าวไซ ละเบอละเบอ